ฉันยังไม่ตายพ้นจากหัวใจของเธอ หรือใจฉันมันละเมอเพ้อไปคร่ำครวญ เอ่ยหอมเจ้ากลิ่นสบาย ที่เคยร่วมใจทักท้อ รักเราต้องจำเหินห่างร้างไกลร้อนรน สองคนไม่อาจร่วมเรียงคู่เคียงพนอ เอ่ยฝันเจ้าหลุดลอยยากเกินไขว่คว้าตัวเธอ บ่วงสบายจุดรั้งเอาไว้ให้ทรมานใจหมน พ้นเวรกรรมแค่เพียงการให้อภัยให้คลายปมเกลียวมัดปวง บ่วงสบายจุดรั้งเอาไว้ ให้ทรมานใจหมน พ้นเวรกรรมแค่เพียงการให้ อภัยให้คลายปมเกลียวมัดปวง รักเธอทุกลมหายใจ ท ทุกวันทุกคืน แม้นไรซึ่งลมหายใจฉันยังเหมือนเดิม เอ่ยรักเราอ่อนหวานช่ำชื่นหัวใจ
หนึ่งแก้วหลบไปข้าจะจัดการมันเอง
ไม่ต้อง นางนี่ต้องตายด้วยน้ำมือข้า
ด้วย แค่ฉันหายใจไม่ออกช่วยด้วยช่วยด้วย
มึงตาย
โอ๊ยแก้ว ทำแบบนี้กับฉันเลยช่วยด้วย
มึงตาย มึงอย่าดิ้นนะ นี่ไอ้มิง เอ็งช่วยมาจับขามันไว้ให้ที
ได้
แก้ว อย่าทำอะไรฉันเลยนะ หายใจไม่ออก ช่วยด้วย หายใจไม่ออก
นางพุทธจีบมันตายแล้ว
เอาไงดี งั้น เอางี้นะนางแก้ว เดี๋ยวข้า จะจับมันไปแขวนคอใต้ต้นไม้ ส่วนเองก็คอยดูต้นทางเอาไว้นะ หมดสิ้นกันสักทีนะ คุณหนูพุจิ
และเจิมนาเรียม และเจิมนาเรียม และเจิมนาเรียมจ๊ะ เห็น น้องพุจิบกลับมาแล้วหรือยังจ๊ะ
ยังเลยเจ้าค่ะคุณเทพ คุณหนูพุจีบไม่ได้กลับมาเจ้าค่ะ
เฮ้อถ้าอย่างนั้นน้องพุจิบหนีไปไหน รีบไปตามหาแล้ว